ปังไม่ไหว ใบเฟิร์นสวยออร่าพุ่ง ทำดาราหนุ่มจีนคนนี้ยังเอ่ยปากหา ทั้งสวยโสดและยังเป็นคนน่ารักเป็นกันเองกับทุกคนอีกด้วยสำหรับสาวสวย ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ตอนนี้ได้ก้าวขึ้นแท่นนางเอกซุปตาร์อีกหนึ่งคนแล้ว ฮอตและมาแรงมากๆ งานรุมเพียบจนไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรักเหมือนใครๆ เรียกได้ว่าความสวยเป็นเหตุ เพราะล่าสุดใบเฟิร์นไปเข้าตา หนุ่มอวี๋ปิน นักแสดงชาวจีนผู้รับบทเหวินหนิง หรือขุนพลผี จากซีรีส์ดังปรมาจารย์ลัทธิมารถึงขั้นโพสต์ถามกลางโซเชียลว่านางเอกคนนี้ชื่ออะไร งานนี้แฟนๆ ก็ไม่พลาดเข้ามาขายสาวใบเฟิร์นกันรัวๆ พร้อมแปะช่องทางให้นักแสดงหนุ่มไปติดตามเพื่อที่จะได้รู้จักนางเอกคนนี้มากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ